หนูไม่อยากเป็นหมาที่คอยกระดิกหางวิ่งตามพ่ออีกแล้วด้วยค่ะ
อลิส
อลิส ว่าไงลูกรัก
เดี๋ยวนี้พ่อดูมาแซนด์บ็อกบ่อยจังเลยนะคะ
อ๋อก็มาหาคนทำงานโปรเจกต์ที่แกทำทิ้งไว้อะ
หนูว่าถ้าเรื่องนั้นเนี่ย จะหาคนทำเนี่ยมันเรื่องเล็กนิดเดียวค่ะ ให้หนูเดาไหมคะ พ่อน่าจะอยากสร้างภาพลักษณ์ว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักลงทุนที่เข้ามาดูแลสตาร์ทอัพหน้าใหม่มากกว่าไหมคะ
รู้ใจจริงๆนะ นี่ถ้าเปลี่ยนใจ อยากจะให้พ่อช่วย ไปเขียน proposal มาแล้วเดี๋ยวพ่อจะช่วย
ถ้าพ่ออยากช่วยหนูเนี่ย พ่อช่วยอยู่เฉยๆแล้วก็ไม่ต้องวุ่นวายกับหนูก็พอค่ะ
อลิส พ่อเขาอุตส่าห์อยากช่วยแกนะ แกก็รู้ว่าโปรเจกต์นี้ใครๆก็วิ่งตามกันอย่างกับฝูงหมา
งั้นก็ให้ฝูงหมาวิ่งตามไปสิ และอีกอย่าง หนูไม่อยากเป็นหมาที่คอยกระดิกหางวิ่งตามพ่ออีกแล้วด้วยค่ะ ขอตัวนะคะ